สวัสดีครับแนวโน้มตลาดหุ้นวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สัปดาห์นี้ก็จะมีเหตุการณ์ที่ต้องจับตาดูก็คือเรื่องของการประชุม โอเปก นะครับ ประชุม โอเปก วันพฤหัสนี้ครับ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะครับ ก็คาดว่าจะมีการ พวกสมาชิกกลุ่ม โอเปก แล้วก็ นอก โอเปก นะครับ น่าจะมีการยอมลดกำลังการผลิตลงนะฮะ แล้วก็ ตลาดคาดว่าอาจจะลดลงมากกว่าที่คาดไว้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือลดแล้ว ใช้ยาวนะฮะ คือใช้ถึงมีนาปีหน้านะครับ ซึ่งอันนี้ก็ทำให้ราคาน้ำมันในตลาดโลกปรับตัวเพิ่มขึ้นทำนิวไฮในรอบเกือบ สาม สัปดาห์นะครับ น้ำมันน้ำมัน ดับเบิลยู ที ไอ กับ Brent ขึ้นมาเกือบ สอง เหรียญฮะ ดับเบิลยู ที ไอ ขึ้นมา หนึ่งจุดแปด นะครับ Brent ขึ้นมา หนึ่งจุดเก้า นะฮะ ก็เรียกว่าขึ้นมาแรงพอสมควรนะครับ ดับเบิลยู ที ไอ ขึ้นมา ห้าสิบเอ็ด เหรียญครับ ก็คาดว่าจะขึ้นต่อทดสอบแนวต้านที่ ห้าสิบสาม นะฮะ ส่วน Brent ห้าสิบสี่ นะครับ ก็คาดว่าจะขึ้นต่อทดสอบแนวต้านที่ ห้าสิบหก เหรียญนะฮะ ก็น่าจะเป็นปัจจัยบวกต่อในสัปดาห์นี้นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือ อเมริกาก็เริ่มคลายวิตกนะครับ เกี่ยวกับการถูก impeachment ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะฮะ คือ impeachment นี่จะต้องมีการเสนอการ impeach คือคือเสนอการถอดถอนจากสภาล่างนะฮะ สภาล่างก็ถ้าโหวตในสภาล่างแล้วเเกิน สองในสาม แล้วจะถอดถอนก็ต้องส่งไปทางก็เรียกว่าสภาบนนะฮะ สภาบนก็ก็ก็วุฒิสภานะครับ เพื่อให้จะ ผ่านหรือไม่ผ่าน impeachment ซึ่งกรณีของโดนัลด์ทรัมป์นี่ก็ดูแล้วยังน้ำหนักยังอ่อนไปฮะ ยังอ่อนไปตลาดก็เลยไม่ไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ ส่งผลให้ตัวดาวโจนส์ก็ technical rebound ขึ้นมา หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด จุดครับนะครับ อยู่ที่ สองหมื่นแปดร้อยสี่ ก็คาดว่าคงขึ้นเพื่อลงมากกว่านะครับ ส่วนปัจจัยบวกอีกอันหนึ่งก็เป็นเรื่องของเงิน ยู เอส ดอลลาร์กลับทิศมาอ่อนค่าครับ ซึ่งอันนี้ก็ ไม่ทราบเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ถ้าดู Fed Fund Futures นะครับ เพราะ prop ในการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยก็ยังอยู่เหนือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ คือโอกาสขึ้นดอกเบี้ยวันที่ สิบสี่ มิถุนายนยังเหนือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ ยู เอส ดอลลาร์ควรจะ แข็งค่านะฮะ ก็กลับขึ้นมาอ่อนค่านะครับ ส่งผลให้สกุลเอเชียแข็งหมดนะฮะ พอแข็งหมดก็ บาทเราก็ สามสิบสี่จุดสามศูนย์ บาทต่อ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ เช้านี้นะฮะ สรุปแล้วช่วงนี้ก็มีปัจจัยบวกเป็นเรื่องของราคาน้ำมันปรับตัวขึ้นแรงนะครับ น้ำมันขึ้นแรง โอกาสขึ้นดอกเบี้ยยังอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่า บาทแข็งค่านะครับ ส่วนต่างชาติเองในวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ขายสุทธิไป แปดร้อย ล้านนะครับ สถาบันซื้อไปนิดหน่อย ตลาดก็ยังดูแล้วไม่ค่อยชัดเจนนะครับ อย่างไรก็ตามวันศุกร์ตลาดก็ปรับตัวขึ้นมา สาม จุดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยส สี่สิบเก้าจุดหกสี่ ครับ ปริมาณการซื้อขายปานกลางฮะ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทนะครับ คาดว่าสัปดาห์นี้ปัจจัยบวกเป็นเรื่องของราคาน้ำมันน่าจะปรับขึ้นนะฮะ ก็เลยมองเซ็ตน่าจะ น่าจะ sideway ประมาณ ยี่สิบ จุดนะฮะ sideway กรอบแนวรับ หนึ่งห้าสี่ศูนย์ หนึ่งห้าหกศูนย์ นะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งห้าสี่เก้า นะครับ เพราะนั้นช่วงนี้ก็ยังมองว่า หนึ่งห้าหกศูนย์ ผ่านยากนะครับ เพราะนั้นถ้าขึ้นไปไม่ผ่าน หนึ่งห้าหกศูนย์ ให้ขายก่อน แล้วก็ถ้าตลาดปิดเหนือ หนึ่งห้าหกศูนย์ ได้ค่อยไป follow buy ใหม่นะฮะ แต่ว่าก็ไปไม่ไกลอีกทีนะครับ ถ้าตลาดปิดเหนือ หนึ่งห้าหกศูนย์ ก็ไป หนึ่งห้าเจ็ดห้า นะครับ ช่วงนี้ คงเล่นเป็นคงเล่นเป็นรายตัวมากกว่านะครับสำหรับวันนี้แนวรับก็อยู่ หนึ่งห้าสี่ห้า หนึ่งห้าสี่ศูนย์ นะครับ แนวต้านก็อยู่ หนึ่งห้าห้า หนึ่งห้าห้าศูนย์ นะครับ ก็ บวกลบห้าเป็นแนวรับกับบวกลบสิบเป็นแนวรับนะครับสำหรับวันนี้สำหรับหุ้นเด่นในรายสัปดาห์ของเรานะครับ เราก็ดูหุ้นที่มี story หนุน แล้วก็หุ้นที่กำไรดีนะฮะก็จะมีเอ่อ แล้วก็ยังยังราคาราคาไม่แพงนะครับ ก็จะมีเพิ่มขึ้นมาสามตัวฮะมี บี ที Well นะครับ บี ที ดับเบิลยู นะฮะ จี พี เอส ซี นะครับ แล้วก็ ยู วี สามตัวนะครับสำหรับหุ้นที่เทคนิคมีสัญญาณซื้อเกิดขึ้นมานะครับ หุ้นเด่นรายวันก็จะมีปตทสผอันนี้แนะนำตามราคาน้ำมันนะครับ Syntec นะฮะ อันนี้ backlog เยอะขึ้นนะครับ เป็นรับเหมาตัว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 กลางถึงตัวเล็กนะฮะ บี อี ซี นะฮะ บี อี ซี อี เต้ อี เต้ นี่เชียร์มาหลายวันละกำไรดีมากครับนะฮะกำไรโตขึ้น พลิกจากขาดทุนเป็นกำไรนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือกลุ่มโรงแรมฮะเซ็นเทลนะครับ ก็จะมี ห้า ตัวที่เทคนิคเด่นขึ้นมานะครับ สำหรับวันนี้ตลาดก็มองมองตลาด sideway up นะครับ ตามราคาน้ำมันที่ปรับปรับตัวเพิ่มขึ้นนะฮะ ส่วนตลาดเอเชีย เช้านี้เปิดมาส่วนใหญ่ก็เปิดบวกนะครับ ก็ ตัวที่บวกแรงหน่อยก็จะเป็นของ ญี่ปุ่นนะฮะ ญี่ปุ่นก็บวกไปร้อยจุดนะครับ หรือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนอีกข่าวหนึ่งฮะคือ ข่าวเกี่ยวกับเกาหลีเหนือนะครับ มีการทดสอบขีปนาวุธ รุกุกซองนะฮะ รุกุกซองสองนะครับ อันนี้เป็นขีปนาวุธไม่ใช่ข้ามทวีปนะฮะ ถ้าถ้าข้ามทวีปมันต้องไกลกว่า ห้าร้อย กิโลเมตร แต่ว่าไอ้พุกุกซองสองนี่ก็ ทดสอบเมื่อวานนี้ก็ได้ผลดีฮะ คือ คือเอ่อยิงได้ไกลถึง ห้าร้อย กิโลเมตรนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ถามว่าอันตรายไหมก็ไม่เป็นไรครับ เป็นการทดสอบยิงครั้งที่แปดของปีนี้นะฮะ ครั้งที่แปดละนะครับ เพราะว่าถ้าดูเป็นไรหรือไม่เป็นไรดูตลาดหุ้นเกาหลีใต้เป็นหลักนะฮะ เกาหลีใต้เช้านี้เปิดมาตอน เจ็ดโมงก็ยังปรับตัวเพิ่มขึ้น ก็แสดงว่าตลาดก็ไม่ได้กลัวเรื่องเรื่องการทดสอบขีปนาวุธของเกาหลีเหนือนะฮะ สรุปแล้ววันนี้หุ้นเราน่าจะขึ้นทดสอบแนวต้านที่ หนึ่งพันห้ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ โทษนะฮะหนึ่งห้าห้าห้า แล้วก็หนึ่งห้าผ่านได้ก็ไป หนึ่งห้าหกศูนย์ นะครับ โอกาสผ่าน หนึ่งห้าหกศูนย์ ยังยากนะครับ ให้โอกาสเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่จะ sideway เนี่ยให้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในสัปดาห์นี้นะฮะ มองว่าเป็นการ sideway เพื่อลงนะฮะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ยังมองตลาดระยะกลางยังเป็นขาลงนะครับ ส่วน เซ็ต ห้าสิบ ฮะ เซ็ต ห้าสิบ เอ่อปิดที่ เก้าแปดสอง นะครับ บวกไป หนึ่ง จุดนะฮะ วันนี้แนวรับ เก้าแปดศูนย์ เก้าเจ็ดเจ็ด นะครับ ลบสอง ลบห้า เป็นแนวรับนะฮะ ส่วนแนวต้าน เก้าแปดหก เก้าเก้าศูนย์ นะครับ บวกสี่ บวกแปด เป็นแนวต้าน ส่วนหลักๆเลยแนวต้านหลักๆจะอยู่ที่ เก้าเก้าสาม นะครับ ซึ่งคาดว่าคงขึ้นไปไม่น่าผ่านแนวต้านนี้ เพราะฉะนั้นถ้าตลาดขึ้นไปใกล้ๆแถว เก้าเก้าศูนย์ เก้าเก้าสาม ก็หาจังหวะ Open Short บริเวณนั้นนะฮะ โดยใช้การทะลุ เก้าเก้าสาม เป็น Stop Loss นะครับ แล้วก็หลังจากที่มีการยิงขีปนาวุธทดสอบการขีปนาวุธก็เลยทำให้การเมืองของทาง คาบสมุทรเกาหลีสูงขึ้นนะฮะ ส่งผลแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอ ยู เอส ดอลลาร์กลับทิศมาอ่อนค่าก็ส่งผลบวกต่อราคา commodity ด้วยนะครับ ราคาทองคำโลกก็ปรับขึ้นไป เจ็ด เหรียญต่อทรอยออนซ์อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ แนวต้านยังอยู่ที่ high ของเดือนนี้นะฮะ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า แนวรับก็ยังอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ นะฮะ ก็คาดว่าจะมีแนวโน้ม sideway มากกว่านะครับ กรอบแนวรับ หนึ่งสองสามศูนย์ กรอบแนวต้าน หนึ่งสองหกห้า ครับ ก็เรียกก็แนะนำลง long ขึ้น short นะฮะ โดย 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 ตามกรอบนี้นะครับ สวัสดีครับ